One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้อยู่ในรถนะคะกำลังเดินทางไปบ้านน้องชายน้องสะใภ้จ้า ไปงานเลี้ยงวันเกิดเขาหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆบ้านน้องชายหน่อยหนึ่งนะคะ บางคนก็ที่ติดตามมานานก็คงจะเคยเห็นแล้วนะคะ เป็นบ้านชาวนาสมัยก่อนค่ะ ที่ทางกว้างขวางมากนะคะ บ้านน้องชายก็ห่างจากบ้านโตโต้ราวๆ 40 กิโลเมตรได้นะคะ เราขับรถกันไปก็คงไม่ถึงชั่วโมงละค่ะ เกือบ 40 นาทีก็ว่ากันไปนะคะ สมัยก่อนน้องสะใภ้นะพ่อแม่เขาเป็นชาวนานะคะทำไร่แล้วก็เลี้ยงวัวนมด้วยนะคะ แต่ทีนี้โซนทางเลี้ยงวัวนมหรือว่าทำไร่ข้าวโพดต่างๆเขาขายแล้วนะคะ แต่ก็เหลือแต่โซนทางสวนทางตัวบ้านนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเหมือนกันค่ะ มีหลากหลายอย่างรอบๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ถ้าใครอยากได้ผัวรวยเป็นเศรษฐีทางเมืองนอกเมืองนาหรือว่าทางฮอลแลนด์ก็ต้องเอาผัวชาวไร่ชาวนานะคะ ถ้าได้ผัวชาวไร่ชาวนาทางบ้านเราก็ถือว่าเป็นคนยากจนนะคะ แต่สมัยนี้ชาวไร่ชาวนาก็ยุคใหม่ยุคไฮเทคเขาก็ทำหลากหลายอย่างนะคะ ทางบ้านเราก็ไร่นาสวนผสมด้วยอะไรด้วยผสมผสานไป แต่ทางนี้ถ้าคนมีที่ทางกว้างๆใหญ่ๆ ก็ถือว่าเป็นคนรวยเหมือนกันนะคะ ฝั่งทางฮอลแลนด์นะคะ ยิ่งเลี้ยงวัวนมเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะยิ่งโอ้สารพัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีเงิน เดี๋ยวโตโต้ก็อาจจะพาชมแถวๆรอบบ้านเขาหน่อยหนึ่งถ้าไปถึงนะคะ แต่ก็คงไม่ได้ถ่ายพวกเขานะคะ เพราะว่าเขาก็ความส่วนตัวของเขาก็เป็นเรื่องที่เราต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลของเขาค่ะโตโต้ก็คงจะไม่ได้ถ่ายนะคะโซนทางปาร์ตี้งานเลี้ยง คงจะถ่ายให้ดูรอบๆบ้านเขาหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ตามไปชมด้วยกันนะจ้าอยู่ในรถโชเฟอร์กำลังขับรถอยู่นู่นค่ะ ถนนโล่งดีมากๆนะคะวันอาทิตย์นะคะแดดออกดีเลยทีเดียวช่วงนี้แต่ตอนนี้อากาศข้างนอกก็ 7-8 องศาได้นะคะ แต่โชคดีว่ามีแสงแดดแสงสว่างก็ยังดีกว่าฝนตกทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เดินทางไปด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะถนนหนทางของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ขึ้นทางด่วนกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไฟเขียวแล้วไปไปไปคอยไปคอยมายายเขาแซงใดเด้อเท่าไป นู่นโรงงานข้างหน้าคือโรงงานเบียร์นะคะถ้าเป็นบ้านเราก็โรงงานผลิตพวกเบียร์ช้างล่ะค่ะ ทางนี้ก็เป็นเบียร์ยี่ห้อครอสเบียร์นะคะ สำหรับของขวัญวันเกิดของพวกฝรั่งมังค่านะคะส่วนมากบางคนก็จะได้เป็นพวก ไวน์หรือว่าพวกช็อกโกแลตหรือว่าช่อดอกไม้ก็ว่ากันไปแต่โตโต้กับแฟนก็คือใส่ซองนะคะปกติน้องชายน้องสาวเขาก็ส่วนมากจะใส่ซองมาเวลามางานเลี้ยงที่บ้านโตโต้เองเราไปงานเขาเราก็ใส่ซองก็ง่ายนิดเดียวนะคะใส่ซองก็ไปแล้วก็เขียนการ์ดอวยพรไปนั่นแหละค่ะส่วนมากก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่นะคะต้นไม้ก็เริ่มกำลังจะเริ่มผลิใบนะคะ น่าจะ 2-3 อาทิตย์ไปแล้วก็คงจะเห็นความเขียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกกันออกหน่อยนึง ดอกไม้เมืองหนาวรอบๆทิศรอบๆทางก็กำลังออกกันนะคะกำลังเบ่งบานนะคะ อาทิตย์2อาทิตย์ก็คงเห็นความสวยสะพรึงรอบๆประเทศก็ว่าได้นะคะ เริ่มทยอยเข้าสู่เขตทางที่จะไปบ้านชาวนาแล้วนะคะก็จะเห็นต้นไม้ธรรมชาตินะคะ โซนทางนี้ค่ะ เริ่มเขียวขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะคะ เดือน2เดือนก็คงจะเขียวไปหมดต้นไม้ใบไม้ต่างๆนะคะ ส่วนทางนี้ก็หลากหลายฟาร์มนะคะที่เป็น ที่ทำฟาร์มทำ ถ้าเรียกบ้านเราก็ชาวนานั่นแหละค่ะที่ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะเลี้ยงวัวนมต่างๆเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงม้าก็ว่ากันไปนะคะหลากหลายฟาร์มนะคะ นู่นบ้านน้องชายมองเห็นลิบๆอยู่นู่นนะคะทุกคนค่ะ แต่เขาก็ทำงานกันในเมืองทั้งน้องชายน้องสะใภ้นะคะเขาไม่ได้ทำฟาร์มแล้วค่ะ แต่ที่บริเวณบ้านเขาก็ยังกว้างขวางอยู่นะคะแต่ก่อนทางนี้ก็เป็นของพ่อแม่เขาหมดนะคะแต่เขาขายแล้วค่ะ เหลือไว้แต่ตัวบ้านนี่แหละค่ะด้านหน้านี่นะคะ ถึงแล้วจ้าเห็นกำแพงบ้านแล้วถึงแล้วจ้า
Oh, daar staat ook al een auto. Oh, die zijn, ik denk dat
ถึงบริเวณบ้านแล้วค่ะกว้างขวางไหมคะทุกคนค่ะ นู่นหนองน้ำนะคะ นี่คือบริเวณด้านหน้าบ้านของน้องชายพ่อใหญ่นะคะ ร่มรื่นสดชื่นท่ามกลางธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะแล้วก็เข้าไปตรงนี้ก็นู่นโรงจอดรถนะคะเราก็เข้าไปทางนู้นเลยค่ะ นะคะ ตัวบ้านก็ด้านนู้นค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะแถวบ้านน้องชายของพ่อใหญ่เองนะคะด้านหลังก็จะเป็นหนองน้ำแต่ตอนนี้หนองน้ำก็โล่งมากปกติ ถ้าเป็น อีกเดือน2 เดือนนะคะธรรมดา พวกบัวน้ำต่างๆหรือว่าเขาเรียกทิวลิปน้ำนะคะก็จะขึ้นนะคะอีกเดือนกว่าๆเห็นน้องชายบอกว่า ช่วงนี้มันก็โล่งแบบนี้แหละอีกเดือน2 เดือนพอต้นหญ้าเอ่ยดอกบัวขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้นกน้ำก็จะมาเต็มหมดนะคะก็จะสวยงามธรรมชาติตอนนี้มันฤดูหนาวอยู่ธรรมชาติแถบนี้ธรรมดาสวยมากทั้งสวนแอปเปิลถั่วสวนต้นปาล์มต้นอะไรเขาเยอะนะคะ แต่ทีนี้มันฤดูหนาวอยู่อีกเดือน2 เดือนทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติถึงจะกลับมาเขียวถึงจะสวยนะคะ ถ้าช่วงนู้นได้มาอีกก็จะค่อยจะถ่ายคลิปสวยๆให้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็โล่งๆนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ หนองน้ำนี่ก็มีปลาเยอะเหมือนกันนะคะแต่เขาก็ไม่จับกินหรอกค่ะถ้าเป็นบ้านดิฉันทอดแห หาส่อนสวิงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะสะพานรักษาละสินก็อยู่นู่นค่ะ ใกล้ธรรมชาติมากถ้าอยู่ใกล้โตโต้ก็ฤดูร้อนก็จะมาขอปลูกผักไทยสัก 4-5 แปลงนะคะแต่ทีนี้เราก็อยู่ไกลกันมาก ราวๆ40 กิโลเมตรได้นะคะ นู่นล่ะค่ะตัวบ้านด้านในนะฮะ สักครู่เดียวโตโต้ก็จะต้องเข้าไปในงานวันเกิดเขาแล้วนะคะตอนนี้ขอออกมาแป๊บหนึ่งถ้านานเกินไปก็มารยาทนะคะไม่ดีไม่งามค่ะ นี่แหละค่ะตัวบ้านเขา แต่ก่อนก็เป็นบ้านชาวนารุ่นสมัยพ่อแม่ นู่นแหละค่ะที่ทางเขาของพ่อแม่เขาก็ขายหมดแล้วนะคะเขาเหลือแต่ตัวสวนตัวบ้านนะคะ ถ้าฤดูซัมเมอร์เดือน2เดือนดอกไม้รอบๆบ้านก็สวยค่ะ นู่น เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ 4-5 ตัวด้านหน้าโตโต้เป็นคอกไก่นะคะทุกคนค่ะ คอกไก่ค่ะด้านนี้ ไก่อยู่ไหนหมดไม่รู้อยู่ฝั่งทางบ้านมั้ง นี่นะคะ ได้ยินเสียงมันขันอยู่ค่ะ ส่วนทางด้านหน้านู้นก็คือ นี่แหละค่ะแต่ก่อนเป็นท้องไร่ท้องนาของสมัยพ่อแม่ของ เมียของน้องชายนะคะพ่อแม่ของน้องสะใภ้ ส่วนทางนี้ค่ะ เป็นของเขาหมดเลยนะคะนี่แหละค่ะที่โตโต้ว่าถ้าใครอยากได้ผัวฝรั่งรวยต้องหาผัวชาวไร่ชาวนานะคะ รวยแท้แน่นอนที่ดินก็แพงแต่ก่อนจนถึงนู้นเลยค่ะ สุดนู้นเลยสุดฟาร์มนู้นเลยนะคะเป็นของพ่อแม่เขาหมดแล้วเขาก็ขายไปเขาบอกว่าราวๆ50 ไร่ได้นะคะ ขายไปแล้วนะคะพอรุ่นลูกเขา น้องสะใภ้กับแฟนเขาก็ทำงานในเมืองค่ะน้องสะใภ้เป็นพยาบาลนะคะ น้องชายก็ทำงานอยู่ในเมืองใน ไม่รู้ทำอะไรกันแน่นะคะโตโต้ก็ไม่แน่ใจเขาทำหลากหลายอาชีพกุ๊ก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  ไก่เอ้ยไก่นี่แหละค่ะตัวไก่เขาก็เลี้ยงนะคะ โตโต้ก็อยากมาอยู่ใกล้เขาเหมือนกันนะคะใกล้ธรรมชาติเราชอบนะคะ ทักทายฉันเลยนะคะ นี่แหละค่ะให้ชมยาวๆนิดหนึ่งแต่ในงานเลี้ยงเขาตอนนี้มี10 กว่าคนได้นะคะญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงที่ทำงานคนสนิทเขา แต่ก็เราก็เข้าไปถ่ายด้านในบ้านไม่ได้นะคะอากาศวันนี้ตอนนี้8 องศานะคะ โตโต้ก็ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวอีกตัวออกมาหรอกค่ะ8 องศาแต่ ถ้าไม่ลมก็ถือว่าอุ่นหน่อยหนึ่งเพราะวันนี้แสงแดดจ้าอยู่ค่ะ อันนี้คือโรงเก็บของนะคะพวกโรงเก็บของเหล้าเบียร์ต่างๆแล้วก็พวก ที่ออกกำลังกายเขาที่เก็บจักรยาน นะคะโซนทางนี้นะคะส่วนตัวบ้านทางนู้นนะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนทางด้านหน้านี่ก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะ ถ้าอีก 2-3 เดือนแอปเปิลก็ดกมากค่ะสวนทางนี้นะคะเขาเหลือไว้ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติท้องไร่ท้องนานะคะ นู่นแหละค่ะตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวโตโต้จะเข้าไปด้านในแล้วนะคะไปร่วมงานเขาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในแล้วจ้า ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ